สวัสดีพี่น้อง เฮากำลังตำหัวกระเทียมพี่น้อง กำลังสิเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นพี่น้อง เฮ็ดไว้มื้ออื่นเช้าพี่น้อง บ่ได้แม่นกระเทียมดองบ่แม่
บ่
เฮ็ดน้ำข้าวปุ้นกับ หญิงแม่พี่น้อง อันนี้เป็นหม้อน้ำ หม้อน้ำข้าวปุ้นพี่น้องกำลังต้มไก่ ว้าทุกคนลวงๆบ่ทันเปื่อยบ่แม่นเนี่ย
เปื่อยเลยติ
เปื่อยแล้วก็เอาออกมาจีก น้ำบ่น้อยโพดติเนี่ย
โอ้ตื่น
กำลังจีกไก่พี่น้อง กำลังสิตำ มักพริกคือใส่น้อยแท้แม่
เว้ยมันเผ็ดมันก็บ่แซ่บมันสิกัดกะปิอยู่ พอมันเผ็ดแล้วเอาคืนบ่ได้ บ่เผ็ดจังตำใส่ใหม่อีก
ใส่ไก่สองโตพี่น้อง ใส่มันขุ่นๆมันจั่งแซ่บ ใส่ตีนพร้อมอีก
ใส่ตีนไก่
ใส่ตีนไก่ <laughs> คงบ่เอาไก่แม่ผักมันจั่งมัน
ยังไงไก่แม่ไข่ไข่ก็พอแห้ง ตัวสิไข่
บ่ได้เอาปลาพี่น้องเอาไก่เอา บางคนก็สิมักน้ำปลาเนาะ กำลังพี่น้องกำลังตำซี้นไก่ แล้วก็เอาไปคั่วนำหน้า อีแม่ก็อย่าตำผงแล้วกว่า บ่แดงซ้ำ บ่เผ็ดสิเผ็ดอยู่บ่
ผมพาไม่ครับมือมันผัก
ซี้นไก่ล้วนๆ โคกกับปากแหว่งจักหน่อย <laughs>
อย่างกว่า
ตำแรงแล้วมันคุไปนำ <laughs> เจ้าใส่บักพริกจักหน่วย บักพริกอันนี้มันบ่เผ็ดหรอ
ถ้วยพู้นแหล้ว
เอามาต้มใส่อีกนะ
บ่ต้มตำใส่โลดบัดนี้นะ
เอาหยังตำอันนี้
เอาซากนี่
ตำเอามาตำใส่เลยติซะตอนนี้แม่
เอามาไหม
กำลังสิคั่วน้ำหนาพี่น้อง เอากะทิเป็นป่องนะพี่น้อง ป้องละป้องละป้องละเท่าใดวะ ป้องละซาวเอ็ดพัน แปดสิบบาท
โอ้ยบวงกันเลยเอ้ย
บ่วงกันเงียบๆเอาใหม่เอาใหม่
บวงกับกู
ไปลงทะเบียน
โอ้ยหอมเลย
มาเฮาสิเป็นคนใส่ให้มา
มามาฝากโรงเรียนมาหน่อยเนาะ
หอมหอมกะทิหอมเป็นตาหน่าย
เขาจะต้องขอเงินแสนหา
ยังยังยังบ่เรียบร้อยจักสีแดงหรือบ่
อ้าว ไปเอานมให้งัวให้ยังมาไปกันนั้น
เออแม่ อันนั้นเฮาปลาในใส่วะ
ให้ยัง
มาก็จะคนที่มาหัวดีแต่สาวเนี่ย
<laughs>
เดี๋ยวพวกขี่ก็นี่ชา
พ่อไปใส่ในน้ำมันซะพ่อพ่อว่ามันนั่นโบ
เอาออกอีกที่แม่น้ำนะ
เอาย่างเผื่อมันผุด
เฮ้ยมันสีแดงอยู่อันนี้นะ
อ้าวขัวน้ำหนามันได้มันก็แดงขัวน้ำหนาบ่ได้ก็บ่แดง
คือเบิ่งคือบ่เป็นตาสีแดงแท้ซะ
ซ้อมมาตัวสิเลย ยังเข่งบ่
จักแหละ เอาอีกบ่ นิดนึง พอ ใส่ไปในแม่แม่แป้งนัวน่ะ ใส่ในขวดน้ำหนาโลดมันจั่งแซ่บ สิ่งที่ขาดบ่ได้พี่น้อง ชูรสชูรสใส่ในแม่จานเราบ่มีมือ
ยังจอก็คือเป็นอันนั้น
เอาได้แล้ว คาโรนได้แม่แหละ
ใส่ตัวน้ำบ่อนเดียวหล่นนะ
บ่ใส่ในหม้ออีกติ
ใส่อยู่หมอก็ใส่
ปุ้ยเสียงหมากสไลเดอร์พี่น้องจะไปช้างตัวพี่ยาเลย เด็กกำลังแดง น้ำตาลนิดนึงพอบ่แม่ เอาอีกเนาะ
ใส่ก็ได้
ปีนี้เฮาเด้อเป็นคนเฮ็ดจักสิแซ่บหรือบ่แซ่บ พอเนาะ
ใส่ใส่อยู่หมอไปแล้วจังซีเอาอยู่หมอจ้ะ
คันขัวได้มันอาจสิแดงงามพี่น้องเอ้ย
โอ้ยอย่าทำบแดงติ
เฮ็ดน้ำข้าวปุ้นไว้กินมื้ออื่นพี่น้องแขกทางไกลไกลทางอื่นมาหมู่คู่ เฮาถามเลาผู้เฮ็ดน้ำข้าวปุ้นหั้นแหละ เอากะทิในกล่องหนึ่งพออยู่เฮา
ขอบคุณสิบโลมึงว่าบ่
ผู้เฮ็ดน้ำข้าวปุ้นแซ่บๆหั้นเดะบ่ได้เว้าว่าสิบโลซ้ำ คือบ่อยากหอมปานใดแม่
อ่ะเป็นได้
คั่วเอาได้คั่วเอาแดงๆเอาเด้อ มันจั่งเขียวคักใส่แล้วตอนนี้บ่
ใบหูได้คือบ่มาใส่ ใส่เครื่องขูอันนี้กับใส่ในหม้อแน่
น้ำปลาแดกนะต้องใส่แล้วนะพอบ่
ใส่อยู่หม้อน้ำพอพอ กินในหม้อนะ
คือน้อยแท้แม่
มันหอมอยู่แล้วใบอันนี้นะ
อ่ะพอ ใส่หูดลงไปพี่น้องให้มันหอม
ใส่ในหม้อแน่
หม้อที่เราต้มน้ำข้าวปุ้นพี่น้องบ่ทันใส่น้ำหนามันอาจสิยังบ่ดูดีเป็นตากินเนาะ ผดลวงๆอยู่พอบ่แม่น้ำนี่แม่ อันนี้เป็นหม้ออันต้มน้ำข้าวปุ้นพี่น้อง หากเราซื้ออันตีนไก่มาแถมใส่ให้มันขุ่นให้มันแซ่บเนาะ ตีนไก่พันธุ์พี่น้อง ใส่ครึ่งโลเอา บ่ใส่เต็มโลดอก มันขุ่นไก่ก็ยังพอแห้งแล้วเนาะ อ้าโธ่ สิน้ำสิบ่หลายโพดบ่นี่ อ้าวตกตะพึดตะพือ ใส่รสดีลงไปพี่น้อง รสดีก้อนสองก้อน นี่ก็นัวแซ่บขนาด ผดอกอกน้ำจนสิบกปลาน้ำหนาเนาะ ใส่ทั้งในหม้อสั่งใส่ทั้งในขวดน้ำหนาพี่น้องเอ้ย ชูรสนี่
นัวๆแล้ว
ใส่หลายแซ่บหลายบ่
อ่าเบิ่งมันโผดก็เป็นตาแซ่บ
เดือดบุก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  พอบ่แม่
เออ
จัดไปให้นัวๆ ใส่หลายแซ่บหลายปะสิตื่นมาบ่เห็นผมแล้วเนาะพอแหละ
นัวแล้วลูกนัวแล้วก็บ่แซ่บ
<laughs> พดลวงๆปุ้ยพี่น้องเอ้ยเดือดเป็นเดือด
เอาไปใส่ในแม่น้ำหนาน่ะ
น้ำเดือด อ้าวอิหยังใส่น้ำหนายังบ่พอนี่
เอาใส่น้ำมะพร้าวหั่นน่ะบ่ใส่บ่ บ่ใส่หม้อเออ
กะทินี่ ใส่กะทิลงไปพี่น้อง ใส่ในหม้อ ว้าโธ่ กะทิจากสดๆเราบ่มีมะพร้าวพี่น้องเอ้ยเลยซื้อเอากะทิเป็นกล่องเอา หอมเด้ กล่องหนึ่ง อ้าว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 เบิดแล้วเนาะ
รู้สีได้
ว้าพี่น้องใส่กะทิ ขาวจอนพรหอมหอมกลิ่นหอมหอม น้ำเดือดๆมากินอันข้าวปุ้นนำกันเด้อพี่น้องมื้ออื่นเด้อ มื้ออื่นเป็นมื้อบุญบ้านนางเอกพี่น้อง กินข้าวปุ้นกินซี้นพี่น้องเอ้ย ใส่กะทิแล้วพี่น้องหอมขนาด สิสำเร็จแล้วพี่น้อง คือมันบ่แดงแหมมันสิเผ็ดอยู่นี่นะ
แดง อุ๊ย นี่นี่นี่น้ำหนามันขึ้นนี่
น้ำหนาใส่น้ำหนากำลังขึ้น โอ้โห
นี่นี่นี่
คือบ่แดงเนาะ
อ้าวบ่ทันได้ใส่
กัดกะปิ ซอยเหยื่อ บ่มีแต่ปีเนาะแม่ซอยมักถั่ว ปุ้ย มื้ออื่นนี่สิกินจักสิบจานว่าซั้น
เนี่ยมันเดน้ำหนามัน อืม
ขัวบอกบอกบอก
อืม
พี่นางเอกอันเฮ็ดเองพี่น้อง รับรองว่าเลียโป้ <laughs> เลียบ่มือ <laughs> เป็นหยังจังเลีย เขาติดบ่ให้มันแซ่บ หรือว่าเส้นข้าวปุ้นติด ไอ้แม่ก็ขัวจนหม้อเงิง สิใส่น้ำหนาแล้วพี่น้อง
เป็ดบ่ได้เอาไปเขาแต่ว่าเฮ้ย
ฮะ
เป็ดเข้าไปในคอกเฮาหั่นแหล้ว
มาแม่เฮาสิโคลน
เป็ดกับป้านี่เป็นหยัง
จะว่าหั่นแล้ว เป็ดบ่ได้เอาไป
เอาป้าตะไคร้นั่นนะวะ ป้าตะไคร้ผู้ได้ไงนะ
บัดเย็นมันก็แดง
จักสิเผ็ดหรือบ่
เผ็ด
หมอในล่างแล้วบ่หมอไง ถ้าถึงหมอจะได้สิตก
มื้อเช้าบ่ได้สิละ
กระดูกมัน ฮะ มันได้หมอนั่นน่ะ
กำลังแดงกำลังโอ้เอาพอดีเหลืองๆพี่น้องบ่ได้เอาแบบเฮาบ่ได้ซื้ออันถุงบักพริกแบบเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นแดงๆมาใส่นะบ่ได้ซื้อบักพริก มันเลยแบบเหลืองๆ อืม
แล้วมันเย็นมันก็แดง
โอ๊ย จะแม่นเอาผ้าจะแม่นเอาก้นหม้อค้างมาใส่ ป๊าดโธ่พี่น้อง สำเร็จแล้วบ่คิดว่าสิเหลืองจอมคอม ว่าซั้น เบิ่งแหน่พู้ขุ่นอ้วยรวยมีแต่ตอนไก่พี่น้อง ป๊าดโธ่ตีนพี่น้องตีน ตีนไก่
ไปแล้วแต่เมื่อ
ขุ่นอุ้ยรวยแซ่บขนาด
มือจะเศร้าก็ไปกวางลวก
แดงจอมคอม ซิมบ่ซา ซิมบ่บัดนี้ซา เอาให้หลานซิมก็บ่ซิม หอมขนาด บ่พอกะทิบ่คือบ่อยากมันเนาะ หากส่ำนี้ก็แซ่บแล้ว
มันเย็น
ป๊า ดโธ่ มากินนำกันเด้อพี่น้อง
บ่ได้รู้จักบ่กิน
สำเร็จแล้วพี่น้อง
มึงใส่แล้วกับถั่วอะไร
ป๊าดโธ่
ฮะ
ใส่แล้ว อืม ฝีมือนางเอกเองพี่น้อง
ที่เขาก็นั่งเงิน
เบิ่งแหน่พู้
ไม่หรอก
ตอนไก่พิลึกพิโลโคตรนัวโคตรแซ่บ
ไม่ตาย
โคตรอร่อย <laughs>
พี่บ้า
ส่ำนี้แหละพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้า
นั่น
อย่าลืมฝากกดใส่ เอ่อกด
ไปเถอะ ไปให้มันก้อยแจไหมลูก
กดไลก์กดแชร์ให้เด้อพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปเนาะ
ก็จะบ่จะไปกลัวไกลอยู่
ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ
มันก็
ส่ำนี้แหละพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย